เฮเดโอละเฮเดโอละแต่งหน้าไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี shading หน้าเล็ก
I'm going solo lo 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 lo
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้กลับมาพบกับเจนะคะ วันนี้เนี่ยพิเศษมากคลิปนี้เนี่ยมีน้องเมทัลนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ
มาเป็นแขกนะคะวันนี้เฮเดโอละเฮเดโอละ
ก็คืออ่าอย่างที่ทุกคนเห็นเห็นชื่อคลิปไปแล้วแหละว่าวันนี้เราจะแลกกระเป๋ากันแต่งหน้านะคะอ่าไหนโชว์กระเป๋าค่ะ
คือยังไง ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
นี่นี่กระเป๋าของเจนี่ของอันนี้จริงๆเคยใช้กระเป๋าใบนี้เหมือนกันแหละเรามีแต่ว่า
ใช่แอบเคยเห็น
ใช่
เคยเห็นแต่นางเติม cushion อย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่านางมี item อะไรบ้างวันนี้เราจะมาเปิด
ใช่อันนี้สาบานตรงนี้เป็นเกียรติเป็นศรีเลยว่าเราไม่รู้จริงว่าข้างในคืออะไร
กระเป๋านางดู ไม่รู้จริงๆ ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าแอบเห็นอะไรข้างๆ
เออ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
อุ้ยมีความใสไงมีความใสไง
นางเป็น beautyblogger นางก็แบบอาจจะใช้อะไรแบบพี่เขาเรียกว่าอะไรนะแปลกๆเออ
พิสดารเนาะ ก็เลยแบบเอ้ยอะมาเซอร์ไพรส์กันว่าถ้าเจนแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางของท่านจะออกมาเป็นยังไงแล้วท่านแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางของเจนจะออกมาเป็นยังไง
อ่า ของ ของพี่เจนใช่แต่ว่าด้วยความที่เราพี่เจนบอกฮันตอนแรกว่าให้ลงแบบว่า base อะไรไว้ก่อนเพราะว่าสีผิวเราอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ของเจนจะมีความ
ขาวกว่าท่านจะออกแทนแทนนิดนึง
ขาวกว่าหน่อยเออเพราะฉะนั้น ถ้าเจนแบบไปใช้สีของเมทัลก็จะแบบ
อาจจะจื้ออ่ะ
อาจจะ เออแล้วท่านก็อาจจะเทาไง
เคจบเป็นความรู้สึกนั้นนะแบบ
เออจบ นะ
ไม่ได้
อ่ะเพื่อความไม่เสียเวลาแรก
อ่ะเริ่ม
มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้นะคะ
อุ้ยอันนี้คือตกซ่วมก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าแบบเป็นกันน้ำ
ใช่อ่ะแต่ก่อนที่จะไปถึงอย่างอื่นก็คือจะเล่าก่อนว่า makeup base ตอนแรกที่เจนทาเนี่ยก็คือ
นี่เจนทาอะไรไป
อ่ะของพี่ก็คือจะเป็นใช่เป็น cushion ของชู
อันนี้ปะ ชู อยากลองอ่ะแต่ฉันทามาแล้วอ่ะ
ถ้าถ้าเจนเดาไม่ผิดของเธอต้องเป็นกิฟแซงถูกไหม
ฉันลงอันนี้ไปใช่ค่ะ
อันนี้ฉันหา conceal เธอไม่เจอแล้ว
อยู่ในนี้ใช่มันแบบ
NYX หรอ ท่านลง NYX มาก่อนเนาะอืม
ใช่ถ้าลงมาก่อนแล้วพี่เจนได้ลงในนี้ปะ
conceal อันนี้เป็น conceal ของลูน่า
นี่หรอลูน่า ตายแล้วสีขาวมากใช้ไม่ได้แน่
เอออันนี้ของนางนะอันนั้นของฉัน
อันนี้ใช้ไม่ได้แน่
อ่าลงมาแค่สองอย่างเท่านั้นแหละ
อุ้ยมีอะไรให้ฉันเล่นบ้าง
อ่ะขอค้นกัน ธีมของการแต่งหน้าวันนี้คืออะไรคะเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะก่อนที่เราจะเริ่มแต่งหน้าคือเราต้องกำหนดธีมนิดนึง
ใช้ยังไง
ใช้ไปแล้วทีนึง
สวยอ่ะมันเป็นยี่ห้อใหม่ใช่ไหม
เพิ่งเปิดใช้วันนี้เลย ใช่เพิ่งเปิดใช้วันนี้เลยคือมีมีวันนี้น้องนุกไอดอลเป็นเน็ตไอดอลมาที่บ้านตอนกลางวันแล้วบอกว่าพี่เจนเนี่ยนี้มันไม่ใช้มันดีมากเลยนะคนถามหนูแบบเยอะมากเลยอะว่าแบบหนูใช้อะไรไฮไลท์นู่นนี่นั่น
อ๋อ นางมีน้ำหอมด้วย
เออใช่เอาไว้แบบ
ฟิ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 
นั่นแหละนางก็เลยแบบแกะกล่องวาง
อ่ะ ธีมธีมอะไรนะ
เอออ่ะพูดถึงธีม
ข้ามไปเลย อุ้ยขอทาลิปมันระเมร์ก่อนนะคะเพราะว่าไม่เคยมีอันนี้เขาว่าดีใช่ไหม
คือ อุ้ยเธอมีเหมือนฉันหลายอย่างกันนะ
ก็เราก็ได้จากแม่แม่เดียวกันมาบางทีของที่เขา
นี่เรื่องไม่ถูกเลยอะ
review
เอ้ยเริ่มไม่ถูกจริงนะเนี่ย
ทาลิปมันบำรุงก่อนนะคะ
อ่ะเรื่องธีมอ่ะ
ไหนตีมอะ
เนี่ยเห็นปะ
ไม่ต้องบอกหรอปะ
เรื่องธีม
เสร็จเที่ยงคืนค่อยบอกทาคลิปเลยไหม ว่าไง
ก็คือคืนนี้
janenipa ว่าไง
หลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จ เราก็จะไปไหนต่อคะเราจะไปปาร์ตี้กันนะคะ
Party โอเค
ปาร์ตี้
ก็เป็น Girl Night Out ละกัน
Girl Night Out เป็นธีม Girl Night Out แต่ว่าคือวันนี้เมทัลขอพี่ไว้หนีว่า
เอานี้มากั้นก่อน ไม่เป็นไรพี่เจนถ้าทำเอง
ความพิเศษของวันนี้ในการที่เราจะ
ปล่อยแบบ
Girl Night Out นะคะก็คือเรามี goal
นี่คืออะไร
ร่วมกันมี goal ร่วมกันก็คือจะต้องลดหนึ่งกิโลด้วย <laughs> ลดไปหนึ่งกิโลด้วยก็คือ
อืมบางทีไปแดนน่ะถ้าเห็นเราเต้นแรงๆไม่ใช่เลยนะ
เราออกกำลังกาย
ใช่เวลาเราไปเต้นเนี้ยเพื่อนถามทำไมเต้นแรงจังบางทีไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มอะไรเลยนะ
ไม่ได้ดื่ม
แต่ว่าคือรู้สึกเหมือนว่า
เรามี goal ไงว่าเราจะมา
cardio
cardio ด้วย
เพราะว่าเวลาออกกำลังกายขี้เกียจขี้เกียจอ่ะพูดจริง
จริงๆนะ นี่เราจะชั่งน้ำหนักเอาไว้แล้วก่อนออกแล้วก็ขากลับเราจะกลับมาชั่งว่าเราลดหนึ่งกิโลจริงหรือ
ขี้เกียจอ่ะ เคยแล้วโลนึงเป็นเรื่องปกติแต่ว่าต้องแบบต้องค่อนข้างมาราธอนนิดนึง
ลด อันนี้เราใช้ L'Oreal Bold Artist Expert ของ L'Oreal เลยค่ะนี่ในกระเป๋าเมทัล
มีด้วยเหรออันนั้นอะ
เราเลิกแล้วนะ เอ้าของเธอ
อันที่เป็นแท่งๆบางทีก็แบบแบบเยอะแบบงง
อาจจะเธอไม่ไม่ค่อยได้ใช้อันนี้หรือเปล่าวะมันเลยไม่ออก
ๆไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าแค่ปัดอย่างเดียวอะขี้เกียจเขียนหลังๆอะ
อ๋อไม่ค่อยเขียนแล้วหรอ
อันนี้คือมาสคาร่าที่ใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่
ดิฉันต้องปัดมาสคาร่า
เริ่มแล้วนะไปก่อนนะ
ท่านใส่เสร็จก่อนแน่นอน อ๋ออันนี้ทำไมน่ารักงี้อะ
ใช่อันนี้เป็น Line Friend X กับแบรนด์มินเล่
ใช้ดีเหรอของลายเซนมาดูแบบน่ารักน่ารัก
อันนี้คือมันไม่ใช่ของ Line Friend โดยตรงนะมันเป็นแบรนด์มินเล่มันเป็นแบรนด์เกาหลีมา X กันอะ
อ๋อ
เออวิเข้มเหมือนกันนะสีเนี้ย แต่ก็ได้เราโฮอยู่
จริงๆคิ้วท่านอะ <coughs> ที่ตัดหน้ามาก็เพราะว่าแบบจะได้ไม่ต้องปานีตมา <laughs> ขี้เกียจ
อ๋อมีเหตุผลเออแล้วก็แบบเธอแล้วเธอเขียนเขียนคงเขียนคิ้วเธอเอากระจกบังรู้ยัง <laughs> เธอแบบเธอไม่เป็นเธอจะเป็น
เอาเหรอ
beauty blogger ได้ยังไง
โอ้ยต้องมาฝึกเนี่ยอยากเป็นเลย
เขียนคิ้วก็ยังเอากระจกบังนะคะ คิ้วเสร็จแล้วเว้ยเอ้ยเหมือนแต่งหน้าแข่งกันอะ
เฮ้ย ทำไมทุกอย่างร่วง
เอ่อต่อไปนะคะขั้นตอนของเจนก็คือ
ขั้นตอนของท่านคือท่านต้องไล่ดังอ่ะแต่ท่านไม่เห็นอ่ะ
ไหนๆท่านก็มีกอสเซียแล้วนะคะเราก็ต้องใช้ ไม่ไม่เคยปัดเลยนะแต่ว่านางมีไง
เจนไม่มีไอ้นี่เลยเหรออะไรที่มันสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะแบบเฉดเฉด
เอาไว้ทำอะไร
บอนบอนซิ่งอะไรอย่างเงี้ย
no way เป็นคนไม่มีไม่จำเป็นต้องเฉด
เนี่ยเอาจะเอามาเพราะว่าจมูกบวมแล้วก็ตรงแก้มด้วย
ไม่มีจริง
แต่งหน้าไม่มีเลยเหรอ
ๆไม่มี shading
บ้ามันเป็นสิ่งที่แบบผู้หญิงทุกคนต้องมีนะเว้ย
ไม่เคยหน้าเล็ก เป็นคนหน้าเล็ก
เกลียดอะหรืออีกอย่างหนึ่งคือมันหน้า
มันหน้ามาก
มันหน้ามากไม่ใช้ shading อะงั้นท่านขอเบิกได้ปะวะ
ตอนหน้าเล็ก อ่ะเบิกได้อ่ะ
เบิกเลิก
เบิกเบิกของตัวเองได้หนึ่งอย่าง
นี่ขอเบิกไอ้นี่ก่อนที่ไรดังไม่ได
แต่เว้ลาเจนไรดั้งนะคะคือเจนไม่ได้ใช้แบบพวก bronzer นะเจนใช้ที่แบบเขียนคิ้วเลย
ใช้ดินสอเขียนคิ้วเหรอ เออเลย
ก็คือเนี่ย
เคยเห็นอยู่แต่ว่าแบบ
เนี่ย
ไม่ได้ทำตามเขา
แบบนี้เลยนะคะคืออาจจะเป็นวิธีที่ผิดก็ได้นะแต่ว่า
ไม่มั้งเคยเห็นคนทำนะ
สำหรับ เนี่ยเขียนไปเลยเนี่ยเสร็จแล้ว
จริงเหรอแต่จะ
บ้า <laughs> บ้าใครก็จะได้ไรดั้งอย่างนี้วะ
ก็ night girl night out ก็พิเศษหน่อย
เออก็คือ girl night out คนไรดั้งกันแบบนี้ว่ะ
แบบเผื่อเวลาแบบเออเพื่อนๆใครมาแบบโอ้ผู้หญิงคนนี้จมูกชัดเจนดีนะ
จมูกดูสั้นเป็นโคม
เสร็จผมก็จะไม่ได้ Bitch not so
วันนี้เว้ยไปงานโรดิโอ
loud I'm going so
เขาสอนเต้นเพลงนี้เลยอ่ะแบบประมาณว่าไปให้ไป
แล้ว
test รองพื้นอ่ะแล้วก็เต้น
แล้วทุกคนคงแบบว่าประมาณว่าพี่เจนเบาๆหน่อยป่ะ
ใช่แบบมาถึงกูก็เต้นเป็นแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยมาเอ่ออายแชโดว์นางมีสิ่งที่เหมือนกันหนึ่งอย่างก็คือ
อะไรอ่ะ
คุณแม่จงแซมูล เมื่อกี้ฉันเห็น
มันจะไม่เหมือนยังไงเพราะว่า
ปากฉันซื้อมาจากเกาหลีอันนี้เป็น
ปากซื้อ
item ที่แบบ
คือเห็นนางใช้แล้วแบบ
everything Jingle Bell ต้องมีอ่ะ
จริงมันเหมือนกับมันง่ายๆแล้วก็ทาใต้ตาก็สวยก็แบบฉ่ำ
คือแบบวิงมันดีมากเดี๋ยวอันนี้จะทาตอนจบพอใช้ Tarte ก่อนนะคะอันนี้เป็น Tartelette ตลับนี้ตลับน่ารักมาก
จมูกท่านมาแล้วนะดูดิ
เอออันนี้นะคะตลับของนางจะแบบนี้ก็คือแบบจะเป็นโทนนูดแบบ
เออแบบกัน้ตายอะ
ใช้ได ทุกสถานะ
I'm going solo la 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 la
ก็จะใช้สีแบบออกทองทองแชมเปญแชมเปญเรามีความให้ความรู้นิดนึงอะเนาะ
ชอบเหรอชอบอะไรแบบแชมเปญแชมเปญเนาะ
แชมเปญแชมเปญเนาะเอออะไรมึนเมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ๊ยเกี่ยวมาก
ตึกโป๊ะ
แล้วก็คัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลอันนี้
แต่สีนี้น่าใช้มากที่บอกว่าแบบเป็น item ที่แบบใหม่มากเคยเห็นตอนนี้เขามีขายที่เซฟอร่าแล้วนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ได้มาในกระเป๋าเซฟอร่า
มันเป็นปัดแก้มหรืออะไรอะ
เป็นไฮไลท์ไฮไลท์เธอ
หุย ฉันทาไฮไลท์ก่อนได้หรอไม่ได้เว้ยเดี๋ยวค่อยมาซ้ำทีหลัง
เออเธอทาไฮไลท์เลยเหรอ อ่ะเบ้ามาแล้วฉันไวปะล่ะต่อค่ะตอนนี้ยังอยู่ที่งานตานะคะ
คุณนาย
ใช่อันนี้คือเป็นวิงที่ขาดไม่ได้เลยคือแบบใช้แล้วตาวิงเฟอร์ของคุณแม่ตรงแซมูนนะคะเราแบบซื้อมาจากเกาหลี
ทาตาด้วยเห็นสีนี้ค่ะของยี่ห้ออะไรนะ
เอเตอร์อะไร
เนี่ย สีนี้คือดูแบบแปลกมากล่าสุดเพิ่งไปเห็นฝอแต่งแบบเขาเอาตาสีเหลือบๆแปลกๆไว้กับปากแดงมีลิปแดงปะ
อันนี้มันเหลือบ มุมหนึ่งก็ส้มมุมหนึ่งก็เขียวมุมหนึ่งก็ชมพู
หุยอยากทาแล้วว่าหุยมันเหลือบเขียวเหลือบเหลืองจริงๆอะเห็นปะวะ
คือเนี่ยเวลาเรามองอ่ะมุมนี้มันจะแบบอมเขียวเว้ยแต่พอไปมองฝั่งนู้นนะมันจะอมเหลืองอมแบบโอ๊ย มันหลายอมอ่ะเพราะฉะนั้น
หลายอมด้วย
เวลาแบบเวลาเราไปไปผับไปเจอแบบแสงแบบ เลซงเลเซอร์แสงอะไรในผับอ่ะมันจะมีความเฮ้ยผู้ชายจะเฮ้ยมองมุมนี้ก็ดีมองมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอ่ะคิดเอง
โห เดี๋ยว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 ตอนนี้คือกลัวว่าแบบคนเห็นจะแบบนึกว่ามาจากแบบยุคมิเลเนียม
เห็นปะ คือหน้าหมาเธอบัง
นี่ ตื้อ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 
คืออยากได้เปิดเพลงเธอนะตอนเนี้ยก็คือเต้นนะ
เต้นได้ตลอดทุกที่ทุกเวลา
คือฉันหาอายไลเนอร์เธอไม่เจอ
เหมือนจะไม่มีหรือเปล่าไม่รู้
เธอไม่ใช้อายไลเนอร์หรอ
ก็เหมือนเธอไม่ใช้บอนเซอร์นั่นแหละ
งั้นฉันขอเบิกได้ไหม
เบิกเหรอ
ขอเบิกเครื่องบรรณาการหนึ่งอย่างเพราะว่าเบิกฉันแล้วฉันต้อง
อ่ะก็ได้
อายไลเนอร์ที่เจนใช้นะคะเป็นของเอเรียซูเปอร์แคทอันนี้ก็พูดไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วว่ามันดีแค่ไหน
บ่อยนะคะ
อ่ะแล้วก็บอกเขาว่าห้ามเอาไอเนี้ยบังนะเราก็บังเอง เออเราก็จะ
นี่ก็บังด้วย ไหนขอใช้ที่ปัดขนตาดีออหน่อยสิว่ามันดีขนาดไหนอันนี้นะมันบีบๆได้นี่ใช่ปะปั๊มปั๊ม เคยเห็นเขาโปรโมท
อายไลเนอร์สำเร็จละจบ เกือบจะเสร็จหมดแล้วนะเนี่ย
ไม่เลยแค่แบบลิปเลิฟ
ที่ดัดขนตาเธอใช้อะไรอ่ะจริงๆแล้วเมทัลอ่ะเขามีแปรงเยอะมากเลยนะทุกคนเราแบบจะบอกว่า
แต่แบบ เหมือนมันพกไว้เพื่อ
คือแบบแปรงเยอะมาก
แต่พี่เจนไม่มีแปรงเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ฉันจะบอกว่าฉันเป็นคนไม่ค่อยใช้แปรงแต่งหน้าเพราะว่าใช้นิ้วปัดคือเป็นคนไม่แบบ
เห็นบางทีพี่เจนเอาชายกระโปรงอะ
แต่งเยอะไง เออก็แบบ
มาถูๆให้ละเล่น
ทำด้วยนะ
บางทีทำใจไม่ได้กับพวกแบบอายไลเนอร์หรือมาสคาร่าที่มันแบบพันสองพัน
ที่ดัดขนตา ใช้ยังไงวะ
สอนท่านผู้ชมสิคะมันดีมากเลยอะมูจิอะแบบ
ไม่เข้าใจอ่ะใช้ยังไง
มันมันแค่มันแค่ไม่กี่บาทอะแล้วแบบว่ามันขายดีมากมันเป็น best seller เขาเขาบอกแล้วนี่ไปลองแล้วก็แบบเออใช้ดีจริงแล้วมันอันเล็กดีมันจะมีตรงนี้ใช่ปะแล้วก็
เฮ้ยเป็น blogger ที่ไม่เข้าใจว่าเขาใช้ยังไง
นี่นี่มันเป็นอันนี้ดึงลงมา
อ๋อ
ก็ตัด
อ่าโอเคอุ้ยมี มีขอบตาต้องใช้เวลาจูนกับเครื่องกับที่ดัดขนตาแบบนึงเฮ้ยยากอยู่นะ
หรอแต่แบบแรกๆมันอาจจะยังบ้างใช่ปะ
เพราะว่าฉันใช้แต่ที่ดัดขนตาแบบเวอร์ชั่นปกติมาในชีวิตนี้ไม่เคยใช้เวอร์ชันแบบนี้
โอ้แต่ว่ามาสคาร่านี้ดีจริงว่ะ
ดีออนะคะไปจัดค่ะ
มีเหลือปะ
ไม่เหลือฉันใช้เนี่ยพอมันจะหมดแล้วนี่มันเริ่มแห้งแล้วนะตอนที่มันยังไม่เริ่มแห้งนะเธอมันดีกว่านี้อีก
เฮ้ยแต่ปกติมาสคาร่าพอแห้งมันจะดีท่านจะชอบแบบปั๊มให้มันแห้งเว้ยแต่เนื้อเนี่ยมันแบบเนื้อดีจริง
อืม
นี่สวยอ่ะขนตาแบบสปริงมาก
สะพรึงเธอฉันไม่เข้ากับขนตามูจิที่ดัดขนตามูจิ
อ่ะให้เบอร์ สงสารนะ แต่ปัดแก้มด้วย
อันนี้คือซีโน่แมคเคร
น้อง น้องกระตุยตื้อตื้อตื้อมีแป้งอยู่อันเดียวนะคะ beauty ของเรานอกนั้นใช้ชายกระโปรง
มาสคาร่าไหนที่เธอว่าดีที่สุดในกระเป๋าเธอพูด
ถ้าล้างง่ายแล้วเด้งด้วยอ่ะจริงๆนะรุ่นพี่พลอย มิสทีนมาแล้วค่ะ
คือเขามีสามอันนะ
เป็นคนชีพชีป่ะเนาะ
แต่ว่านางบอกว่าให้ใช้รุ่นพี่พลอยพลอยไหนคะ
พลอยเชอร์
ต้องใช้ไฟเบอร์ลงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช้อันธรรมดาไปเลยก็ได้แล้วเราจะปัดต่อด้วยอันนี้นี่เป็นสูตรของนี่
เอาได้ฉันจะทำตามเธอ
ลองดูแบบ
รุ่นพลอย
เขาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนกันเล็กน้อยถึงปานกลาง
เฮ้ยก็รู้นะว่ามันดีเลย
ใช่แล้วมันล้างง่ายมากพี่เจนอันเนี้ยล้างออกมาเป็นเส้นๆคือถ้าวันไหนขี้เกียจอะ
เฮ้ยมัน ขนตามันเรียงเส้นเลยอ่ะ
โอ้ค่ะแล้วมันร้อยเก้าสิบบาทนะคะกับ Dior ค่ะมันเห็นใช่ไหมเนี่ยว่าฉันแต่งอะไรไปบ้างเราจะทาตามเล็บฝรั่งที่เราเห็นมาวันนี้ท่าหนาใส่ชุดแดงมาชุดแดงเป็นแปลงทุกอย่าง
นี่ขายที่ไหน
นี่นะคะมีสีแดงด้วย
เฮ้ยฉันถูกใจ
อันนี้มันคือรุ่นอะไรอ่ะพี่เจน
ชื่อรุ่น
นี่ไงนี่ไง Rough Alert Liquid Powder Powder คือเป็นแป้งๆอย่างเงี้ยหรอ
เออใช่ มันเวลาทาออกมามันจะออกแมทเหมือนแป้งอะไรอย่างเงี้ย
ไหนลองเซ
อ่ะขนตาก็คือมิสทีนรุ่นคุณพลอย
ร้อยเก้าสิบค่ะพี่พลอยเชอร์
นะคะเดี๋ยวจะไปซื้อ ตามอันนี้คือแบบรู้สึกว่าใช่เลยมันโดนอ่ะ
My sis เวลาล้างง่ายๆเว้ยพี่เจนแบบว่าเพราะมันหลุดเป็นเส้นมันหลุดอะมันไม่ดำๆ
แล้วก็ แล้วไม่เวลาแบบสมมติว่าเราไปเต้นแล้วมันไม่ไหลอ่ะ
ไม่ไหลเพราะว่าถ้ามันถ้ามันหลุดจริงๆอะมันจะเป็นเส้นแต่นี่ไม่เคยหลุด
อ่ะต่อไปปัดแก้ม Dior ของนางนะคะเมื่อกี้นางทำร่วง
นางทำตก <laughs> ดิฉันจะมาฉันจะมามาปล้นของที่ห้องนะ
สงสารมาก แล้วก็นางเล็บ present อันนี้เป็นแปรงฮากุโวดุ
โคโดอะไรสักอย่างอะจำอาจจะจำชื่อผิดก็ได้นะจำไม่ได้คือมันลอกไปแล้วแล้วแบบ
เออเออไปแล้ว ฉันฉันเคยได้ยินแต่ว่าฉันเป็น blogger ที่ไม่ไม่เซียนเรื่องแปรงเลย
เขาบอกว่า เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นคนเดียวกับที่ทำแปรงแม็กแต่ว่านางทำแบบนุ่มกว่าอะไรเงี้ย
เฮ้ยสวยแล้วแปรงนุ่มมากนี่นุ่มมากนุ่มมาก
แล้วแปรงนี้อ่ะใช้ได้ทุกอย่างคือ bronzer ก็ได้แป้งใต้ตาก็ได้ปัดแก้มก็ได้
แล้วคือดูเขาไม่กินเนื้อนะดูดิเหมือนแปรงนี้ยังไม่โดนไม่โดนกระทำอะไรมา
คือมีอันเดียวอ่ะเอาอยู่จริง
เออเฮ้ยอันเนี้ย โดนป้ายยาละ
ฝากรุ่นที่รุ่นที่นี่ซื้อได้
ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะลงไฮไลท์ก็ลงด้วยแปรงนี้ต่อได้เลย
ใช่คือแปรงเดียวจบ
ขอเบอร์ของแล้วนะเพราะฉันไม่มีมีท่านไม่มีไฮไลท์ฉันไม่มี bronzer เกานี่ก็คือเอามาปัดไฮไลท์ต่อได้เราก็คือพอปัดแล้วใช่ปะฝุ่นไฮไลท์ที่จิกขึ้นมาเมื่อกี้คือมันไปอยู่ในหน้าเราหมดเลยนะถ้าแปรงไม่ดีก็คือจะอม อม product เธอเธอฉันทาลิปแบบ
เฮ้ย
gloss gloss อะมีไหมมี
เฮ้ยแต่ฉันชอบ matte matte
นี่นะคะเป็นคนชอบวาวๆนะคะเกาหลี
อ่ามีอันนั้นนิดนึงเวลาไม่ค่อยแต่งหน้าแต่ว่าชอบอันนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นเป็นเนื้อเหมือนกำมะหยี่แล้วแบบ
อืมอ่ะ
มันไม่แห้งมันจะมีความเออมันคล้ายๆนี่เว้ยมันคล้ายๆ
เขาภูมิใจนำเสนอ
powder เนี่ย
คือออกมันจะมีความเป็น powder
จุยมันจะมีความเป็นเยลลี่ขึ้นมา
มันติดทนปะ
ติดทนไหมอ่ะไม่มากก็โอเคเคยเห็นช่างเขาเอาเอาอายแชโดว์มาทาปาก
อืม
นี่เราจะเอาพวกสีที่เราทาเมื่อกี้นะคะ
เธอสีเนี่ยฉันไม่รอดอ่ะหมายความว่าตัวเองนะตัวเราเองนะ
นี่เราก็เอา
คือมันก็รอดนะแต่คือเรารู้สึกเรา
สวยพี่เจนไม่สวยจริงๆไม่สวย
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ไม่สวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็สวยนะ
สว
เธอจะดูเป็นคนหวานแบบว่าไม่เหมาะกับการไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยนึกออกปะ
ย อ่ะก็เติมตินหน่อยก็อาจจะโอเคแต่สวยอะดูในกล้องดิ
ไม่ได้ ต้องมีคน
เหมือนจะไปถ่ายละครพีเรียดอะ นี่ค่ะหม่อมแม่
แต่ คือถ้าเกิดว่าแบบลุคกลางวันไปกินข้าวกับผู้ชายอะไรเงี้ยอาจจะแบบอ้าได้ลุคนี้ได้นะสีนี้ได้นะ
กินข้าวกับเพื่อนไม่ได้หรอ
กับเพื่อนไม่ได้ไม่ได้กินข้าวกับเพื่อนก็ต้องรุนแรง
ไม่นิยมไม่สะดวก
ใช่แต่ว่าเราจะไปกลางคืนไงเราขอทำอะไรก่อนๆให้แบบเวลากระทบแสงแล้วมันแบบมีอะไรนิดนึงปะสีนางพอดีเลยส้มๆ
นี่แต่งหน้าแฟนซีมากทุกคนคงคิดว่าฉันไปงานแฟนซีอะไรมา
เออ เบอร์อะไร เธอก็ใช้ของฉันได้แบบเออ
สุด
สุดนะ
เกลียดความสุด
เสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่เจนแอบเห็นอันนี้มาเมื่อกี้สงสัยเว้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้นะคะทุกคนภูมิใจนำเสนอมาเป็น cushion แบบปากกาเธอเวลา
cushion ปากกา
ใช่ก็คือ
ก็ว่าอยู่อ่ะเห็นนี่
เป็น cushion แบบปากกา
อ๋อคือไม่ต้องใต้ตาก็ได้เอาแบบ
ใช่ก็คือแบบ
ตรงจมูก
เวลาเราไปผับเราไม่ต้องพกไปตลับแล้วนะ tap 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 tap
สมมติ มีสิวมีอะไรอย่างงี้ตึกตึก้
ก็ได หรือว่าเราจะแบบเติมหน้าระหว่างจุดก็ได้แบบเฮ้ยใต้ตาไหลวะเฮ้ยเราก็แบบ cushion เขาที่ใต้ตาอะไรเงี้ย
ขอเบอร์แปรง แบงแปรง
เก๋ๆ
พี่เจนไม่มีแปรงเลย
แต่มีมีแปรงที่แบบอยู่ที่บ้านคือวันไหนอยากจะใช้ก็มีแต่ว่าถ้าเกิดแบบกระเป๋าเครื่องสำอางพกพาแต่งหน้าบนรถเราก็จะใช้วิธีใช้มือปัดปากเนี่ยแหละ
อืม พกพา เฮ้ยสลอ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ก็เป็นลุคที่เราจะไปปาร์ตี้กันคืนนี้แล้วก็เราจะไปลดน้ำหนักกันนะคะหนึ่งกิโลค่ะ
ไม่ค่อยผิดนะ ใช่ค่ะเอาตอนนี้ก็ สองขีดตื้อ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  ออกนอกเฟรมไปเลย
อ่ะก่อนจะลากันไป
อ๋อเออ
เออ
อุตส่าห์ขอพี่เจนว่าแบบจะมาช่วยฟอขายของตอนแรกจะพูดผอแล้วเกรงใจเลยกลายเป็นฟอ
ปอ ปอ
แฟน
แฟน
ก็คือว่ามันมีสปอนเซอร์ค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่สปอนเซอร์คลิปนี้เพราะคลิปนี้ไม่มีการใช้ตังค์เลยนะทั้งสิ้นก็น้ำตบพี่โดมดูมีก็เลยแบบอยากจะเอามาขอขายโง่ๆในแบบว่าช่องพี่เจนแบบดื้อๆอย่างนี้เลยนะคะเป็นน้ำตบพี่โดมเซรั่มพี่โดมค่ะก็ใช้ดีมากจริงๆเพื่อนดาราที่ส่งไปอ่ะเขาก็มาขอกันเต็มเลยนี่ก็เพิ่งส่งมาให้พี่เจนนะคะแต่พี่เจนอ่ะไม่ยอมลงให้
ไม่ไปไม่มีสปอนเซอร์ ใช่ทุกคน ก็ตั้งแต่วันนี้แต่ต้องไปใช่งานเยอะแล้วคือของส่งมาเยอะ
พี่เจนงานเยอะ มัวแต่เอาเวลาไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝากด้วยนะคะก็
สัญญาว่าวันนี้ ใช่
at do underscore me underscore official แค่นี้แหละ
เดี๋ยวคืนนี้จะใช้เลยอ่ะเล่าก่อนว่าสรรพคุณมันยังไงเธอไม่อธิบายไม่เล่าเลย
อันนี้พกพาได้ขึ้นเครื่องได้ มันเป็นน้ำตบแต่อยากจะบอกว่ามันดีกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์หลายๆอย่างอีกเพราะว่าปกติน้ำตบทั่วไปอ่ะเขาจะใช้น้ำเปล่าหรือน้ำทางเครื่องสำอางแต่อันนี้มันเป็น
มันช่วยอะไรอ่ะ
base น้ำแร่เจจู
อืมอืมอืมจากเกาหลีอ๋อ
สายเกาคุณน่าจะชอบ แล้วก็แบบพวก
ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ช่วยเรื่องเขาบอกว่ามันจะเด้งเลยค่ะมันจะมันมีสาหร่ายสามสี่สี่ชนิดอะไรนี่แหละเออมันจะทำให้หน้าแบบตึงแล้วก็ใสเลยผู้ชายนะใช้ตัวเดียวจบเลยผู้ชายจะชอบมาก
อืม เหนียวปะ
เพราะว่าน้ำตบปกติอะตบแล้วมันหายไปเลยไง
อืม อืม
แต่อันเนี้ยตบปุ๊บอะลองข้างหนึ่งก็ได้พี่เจนเราทุกคนจะเห็นเลยว่าข้างซ้ายมันจะ ขาวกว่าแล้วก็ตึงกว่า
แต่มือฉันอะก็คือมี มีความแบบลอง test ทุกอย่างมาไงมันจะรู้ออกไหม
อืม มันจะตึงกว่าค่ะและกลิ่นหอมด้วยลองดม
อืมอืมหอม
อืม
เอ้าขาวขึ้นเลย
ขาวขึ้นเลยแล้วมันจะฟูขึ้นถ้าทาตรงข้อนิ้วอ่ะมันจะแบบมันจะฟูรอยรอยเหี่ยวย่นมันจะฟูขึ้นเลย
เฮ้ย เฮ้ยจริงๆนะเนี่ยไม่ใช้นี่ไม่ใช้ นี่รู้สึกเลยว่าแบบเส้นลายมันแบบจะอิ่มขึ้นนิดนึง
ก็คือบำรุงตัวแรก เห็นไหมพี่เจนนะคะฝากด้วยนะคะก็ at do underscore me underscore official
งงปะล่ะ <laughs> งงปะล่ะเปลี่ยนชุดแล้วนี่ก็คือเมื่อกี้นะคะเรากำลังขายของอยู่แล้วก็ไม่เป็นใจ
พี่เจนอ่ะไม่ยอมให้ขายเลย
ไม่ได้ไม่ยอมอ่ะแบตหมดแบตไม่เป็นใจอ่ะ
ก็เข้าใจนะว่ามัน hard sell อ่ะอะ
เตรียมตัวออกจากบ้านแล้ว
เตรียมตัวแบบ going solo
พอปิด
คือ
ปิดก่อน
ศูนย์จุดห้า ขีดแล้วอะตอนเนี้ยน้ำหนักอะ
น้ำหนักลดแล้วนะรู้ยัง
เขาบอกว่าทำคลิปยังไงให้น้ำหนักลด
ให้น้ำหนักลดก็คือเราต้องไม่หยุดเต้นเราต้องเต้นไปแล้วทำคลิป อ่ะจบให้ดู makeup ชัดๆดิ
เออใช่ยังไม่ได้ดูเลย
เฮ้ยเราไม่ให้เขาเห็นเลย
พี่เจนไหนทำหน้าเป็นคนดีอ่ะ
นี่ค่ะ makeup
นี่นะคะ
ทำไมเราดูเป็นแบบสาวแบบ
ก็ดีนะคนละสไตล์สไตล
พลัสไซอ่ะเออคือแบบทองหล่อต้องเรียกชื่อเราอ่ะ
์ เฮ้ย
อ่ะไม่ปิดคืนเนี้ยจะมาปิดคลิปไม่ได้ปิด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแบตมันหมดอีกอ่ะรีบลารีบลา
โอเค บายลาแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะวันนี้สนุกมากพี่เจนเดี๋ยวไว้มาเล่นกันอีกนะถ้าอยากให้ทำอะไรเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคน ใช่ ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกมีมีแบบอะไรคอนเทนต์อะไรที่อยากให้เราทำด้วยกัน
อืมอืม อืมอืม
เออก็บอกนะคะเดี๋ยวจะไปจัดให้
อืมอืม โอเค
ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
나는 solo. I'm going solo, lo, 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 lo. I'm going solo, lo, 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 lo. Used to be your girl, now I'm used to being the girl. Now you're sitting on your feelings and sitting on my throne. I ain't got no time for the troubles in your eyes. This time I'm only looking at me, myself, and I. I'ma do it on my own now. Now that you're alone, that you're looking for a clone now. That's how I'm getting down. Testing waters in the crown. Sing it loud like. 이건 아무 감동 없는 love story. 어떤 설렘도 어떤 의미.